สวัสดีครับ นี่ก็ช่างมาเช็ครั่วซึมนะครับ รถตักเรา พอดีเห็นมีน้ำมันหยดนะครับ น้ำมันหยดนิดหนึ่ง อันนี้ก็มาเช็คกรองนะครับ กรองข้างล่าง รู้สึกว่ามันจะมีรอยร้าว ถอดกรองเอาไว้ คนเด็กลานมาไม่รู้เรื่องนี่สตาร์ท นี่น้ำมันไหลจวกเลยพี่น้องเอ๋ย ไอเราก็ลืมบอก เห็นว่าแต่เช้าเนาะ สงสัยเห็นรถแรงอยากขับมาสตาร์ทเลย <laughs> เดี๋ยวให้ช่างบิ นี่ อันนี้คู่ใจเขาในตำนาน อันนี้ก็ถ้าพูดถึงก็เมียเขาเลยนะ นี่แต่ก่อนเลยนี่ เมียช่างบิ เป็นคนบุกเบิก อันนี้เขาเรียกรุ่นไรช่างบินี่นะ ฮะ
รุ่นอะไร
โอ้ <laughs> ครับ ไม่รู้รุ่นอะไรเลย โอ้ ตาย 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 อันนี้เราก็ไม่รู้นะว่า 510 หรืออะไร น่าจะไม่ใช่อ่ะ นี่อะไรนี่ นี่รหัสอะไรเขา เครื่อง รหัสอะไรเขาดง เครื่องหกสูบตัวนี้ เอาตั้งสายพาน โย้ย ช็อต
เจ้าดูดเหรอ
ดูได้เนาะ โยว่ากุญแจตัวป้าเนาะ ใหญ่นี่
อันนี้ไปដាក់ ដាក់เข้าข้างให้มัน
ដាក់แบบมา
ไม่ต้องประกับจ้อยมันไปโค้ง อันนี้ដាក់ឡើងលើเองตั้งขึ้นตัวบ้าน
เพราะตาวิลรวดตัววิ่ง เมื่อวานไอ้ตัวนี้แหละหลุด สายพานนี่ เครื่องเกือบไหม้อ่ะ
มันคว่ำลงมันไปโค้ง ตั้งตึงได้ อันนี้มันสุดแล้ว
แมน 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 เร็ว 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 เข้ามาเต็มลานเราแล้ว นู่น ด่วน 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 นี่ เอ๊ะ วายใหม่แล้ว นี่น้องใหม่นะครับ น้องใหม่ เด้งได้อะ น้องเจียงบิ นี่ รู้มือใหม่ นี่ลาน ส.กงสุลครับ ดังระเบิดเถิดเทิงแล้ว ให้ราคาดีครับ ให้ราคาสูง นี่ทีมงานมา โทรมา เดี๋ยวเราจะดันให้ ดันให้ นี่ตอนนี้ข้าวก็เข้ามาแล้ว ช่วงอยู่ประมาณนี่ก็เกือบจะเที่ยงตรง นี่ข้าวก็เข้ามา เพราะว่าช่วงเช้าก็พากันเกี่ยวข้าวกันอยู่ อันนี้เราก็ หนึ่งหกล้อเต็มๆ นี่บรรยากาศครึ้มๆ ยังไงดอก ข้าว ไอ้ตุ๊กๆ ก็รอคิว อันนี้ก็ นี่ข้าววันนี้ไม่เปียกเท่าไหร่นะ แต่เมื่อวานนี่เจอหนึ่งพ่วง อันนี้มีดำหน่อย อ๋อ หนึ่งหกล้อ อันนี้ก็น่าจะสวย แตกต่างกันไป นี่ก็มาหนึ่งหกล้อ อันนี้ก็ตุ๊กตุ๊ก ตุ๊กตุ๊ก อีซิ่ง อีซิ่ง วันนี้ข้าวน่าจะเข้าเยอะนะครับ นี่ขนาดตอนเที่ยงนี่พอดีเลยครับ มาหลายคันแล้ว เดี๋ยวช่วงบ่ายก็จะเข้ามาเยอะ น่าจะเข้ามาเยอะ บรรยากาศลานเราก็ตรงนี้จะเป็นที่วางไม้นะครับ วางไม้ วางไม้วางอะไร ตรงนี้ก็จะเป็นหินหรือเปล่า หินทรายนะครับ หินทราย เดี๋ยวเราจะเทพื้นอีกนะครับ ให้มันถึงขอบวัด แล้วเราเทหินเททรายได้นะครับ ที่โซนนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นรถตัก ตอนนี้ให้ช่างวิมาดูครับ รอยรั่วรอยซึม เพราะว่ามันจะ เราพยายามเช็คตามนะครับ เพราะว่ารถเราซื้อมือสองมาครับ เรายังไม่รู้ใจ นี่ ไหน ตึงไหม โอ้ย จะนี่เอง
หน่อย จุลใบพัด
ตึงเหรอ
ตึง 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 ตึง
เอา
ล็อกก่อน
ล็อกให้แน่นๆ อย่าให้หลุดหายอีกนะ ไอ้เราก็ลืมบอกว่าเราใส่ไอ้เกจความร้อน เราก็บอกไอ้ช่างไฟอยู่ว่า ต้องหาไอ้เกจความร้อนมาใส่เด้อ กลัวมันทำงานไปเดี๋ยวไม่ได้สังเกต จนได้เลย จริงๆ เลย นี่ซื้อหวยถูกอย่างนี้ก็ดีเนาะ
ตามคาดเลย
ตามคาดเลย เป๊ะเลย แม่เกือบไหม้ หม้อน้ำบุบบุบบุบเลยเมื่อวาน ไอ้คนกวาดลานเขาบอกว่าเก็บได้น็อตตัวหนึ่ง <laughs> โอ้
ได้น็อตก็เจ้าของ
เก็บได้ตัวสำคัญด้วย อันนี้เหลือกรองยังไม่ได้เป่า เป็น 10 ปีแล้วมั้งไม่ได้เป่าเนี่ย
ถ้าบาปเนี่ยเนาะ
<laughs> เดี๋ยวเช็คระบบก่อน เอาลุยลุยลุย อันนี้ข้าวเข้าแล้วพี่น้อง บันเทิงแล้วนู่น หกล้อก็มา ปิกอัพมา อีซิ่งมา เร่งของเด้ย เดี๋ยว ดูด้าน้องคอนกรีตนะ มีรอยหยดไหม อ๋อ ប្រេងនោះខាសរេង เฮ้ย វាមិនខ្យាប់ ប្រេងនេះខាសរេងប៊ី ប្រេងនេះនោះ
ថងនោះ
ក៏ដល់ស្តាតបាញ់អានោះចេញនោះមកនេះទេ
ទីវាមិនចេញអានេះទេណា ចេញទៅឲ្យលីកនេះឯងទៅ
ไปแนวไหนน้อนี่นะ เกิดแบบน่ะ บ่เคยเกิด
ฮะ
บ่เคยเกิด
ใช่ไหม เราขึ้นไปโยกอันนี้ให้ดูหน่อย โยกเกียร์เดินหน้าถอยหลังเนี่ย ปุ่มที่สองอะ ไม่ ไม่ อีกอันหนึ่ง เออ ขึ้นลง ลง ดันขึ้น ดันขึ้น ลง ขึ้น ลองกดไอ้ฝั่งนี้
เนี่ย
เออ ขึ้น ลง อ้าว ขึ้น โอ้ ไอ้ตัวที่สองขึ้นลง เออ มันก็เข้า มันก็เริ่มรวด
ប្រេងវាមិនតូទេ
ได้ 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 ได้
ฮะ เอา ฝากติดตามด้วยพี่น้อง สวัสดีครับ